จากภัยน้ำท่วมในภาคเหนือเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าหนักที่สุดในรอบหลายสิบปี ทำให้ภาคการเกษตรได้รับความเสียหายอย่างมาก และยังรอการฟื้นฟูหลังน้ำลด โดยเฉพาะเมื่อฤดูการทำนาใกล้จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง สภาเกษตรกรแห่งชาติและบริษัทยาราประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยธาตุอาหาร จึงมีกิจกรรมเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของเกษตรกรในภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบ ในวันที่ 21 มกราคม 2568 ทั้งนี้สภาเกษตรกรแห่งชาติได้รับการสนับสนุนปุ๋ยจากบริษัทยาราจำนวน 160 กระสอบ น้ำหนักรวม 8 ตัน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตอุทกภัยในช่วงครึ่งหลังของปี 2567 ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายวิทยานารตะ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นประธานคณะทำงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประจำภาคเหนือได้รับมอบปุ๋ยจากนางสาวนันทิยาพิทักษ์วงศ์ดีงาม กรรมการผู้จัดการบริษัทยาราประเทศไทย จำกัด นายพงศิน เทพเรืองชัย ผู้จัดการฝ่ายรัฐกิจสัมพันธ์และกิจกรรมสาธารณะ และนายชลิน มานสัจธรรม ผู้จัดการเขตภาคเหนือ โดยมีหน่วยงานราชการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ สหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสักขีพยาน นายวิทยานารตะ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวขอบคุณบริษัทยาราประเทศไทยจำกัดที่ให้ความช่วยเหลือในการมอบปุ๋ย ซึ่งเป็นปัจจัยการผลิต ให้แก่สภาเกษตรกรจังหวัดในภาคเหนือ 9 จังหวัด และกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ทั้ง 10 กลุ่มในจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำไปฟื้นฟูตนเองให้สามารถกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นต่อไป ในครั้งนี้จึงขอเป็นตัวแทนของเกษตรกรมอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำประโยชน์ให้แก่เกษตรกรโดยแท้แก่ทางบริษัทยาราประเทศไทยจำกัดเป็นสัญลักษณ์แทนคำขอบคุณด้วยใจของสภาเกษตรกรในครั้งนี้ และหวังว่าจะประสบความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายในการฟื้นฟูเกษตรกรตามที่คาดหวังทุกประการไปด้วยกัน